มื้อนี้เฮาสิไปถ่ายเซียนเตื่อย
พามาแดกข้าวมาหยอดนี่ตู้หมดแล้ว
รถชนมึงซะ
รอบเมื่อกี้ชนกูตึ้มพังเลย
นี่บุ๊กคุยกับแฟน
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับนี่
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีสโมเทคำเซตครับโซดคำซาหล่อเม้นหลักกีสลับมีซัมบอเด็กๆที่ดูอยู่ก็โซลิสำลีตุยกุยช่วยมาห่ำลิ้มหมันรอไปดูคลิปกันเลย
เอา สวัสดีจ้า
สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิไปถ่ายเซียนเตื่อย
อ๋อผ้าขาวม้าข้าอะไร
มีเข้ามาด้วยเพราะว่าทำไมมีผ้าของมาเนี่ย
แต่ตอนนี้เขากำลังไปกินข้าวกัน มีโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ถ่ายหน่อยให้มันโตกีกันหน่อย
ไม่มันตีกาวกันหน่อยเด้
นี่ กันได้นานมาก
รีวิวจาก14 Pro Max นะครับ
นี่ผม12นะครับ
ของผม18
อ๋อ iPhone เหรอ
ไอ้กู นะครับตอนนี้บุ๊กกำลังที่จะลองกดเครื่อง Lucky State
ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมเซียนมาก
จริงเหรอเตรียมชีพอันเนี้ยเนี่ยนะ
เซียนหลัก เอาแล้วจังหวะนี
เอาละครับจังหวะนี้ครั้บ
อ๋อโดนแดกตังค์
เอาเฮ้ยพี่
เอาดีบุ๊กใช่เหรอ
เอาเหรียญติดอ้าวซวยแล้ว
เอา
เอาแล้วครับโดนไป20แล้วนะฮะยังไม่ได้สไลด์อะไรเลย
มี10 บาทปะ
โอ้โหเราจะโดนสาว
มาแดกข้าวดีกว่าไหม
เอา
อ้าว
เลยละ
พามาแดกข้าวมาหยอดนี่ตู้หมดแล้ว
เกินไปกัน
โอเคถ้าให้ลูกกูได้
โอเคโอเคไม่แล้วเรียนหยับ20แล้วยังไม่ได้เลื่อนเลยพี่นะไปแล้ว
อ๋อ
ใช่เหรอ
จริง
ตอนนี้ก็ไปซื้อข้าวซื้ออะไรกินกัน
หาอะไรโซดหน่อยดิเพราะว่าตอนนี้เช้าอยู่
พี่แจ็คอยู่นู่น
ตอนนี้ เวลาประมาณจะ9 โมงแล้วยังไม่ได้โซดข้าวเลยต้องหาข้าวกินเพราะว่าถ้าไม่กินข้าวเนี่ย
ไป
มอไซค์ซิ่งอ่ะ ตัดมาตอนแดกเลยเป็นไงคือไม่ต้องรอไม่ต้องไปรอคือมากินเลย
โอเคได้ข้าวแล้ว โอเค นี่ก็กินแล้วเอาพะแนงแล้วก็เอาไก่มาหนึ่งน่องก็คุณแม่ก็กิน
เป็นกะเพราหมูกรอบ
ข้าวไป แล้วบุ๊กไม่กินข้าวแล้วเขาไปคอมเมนต์ไม่บุ๊กเด็กท้องโบเด็กท้องโบไม่บุ๊กไม่กินข้าว
ไม่กิน อัพเม็ดมาแล้วไงข้าวไม่อยากกินแล้วดีดอยู่
ไปแดกข้าวแดกอะไรกันกินข้าวเสร็จแล้วไปไงอิ่มไหมบุ๊ก
อิ่มอ่ะ
อ๋ออิ่มข้าวเหรอ
อิ่มอกอิ่มใจ
โอเคจมูกก็สั่นไปโคม
รูปทรงนั้นก็ทำไฮไลท์
ได้ไหม
มันเป็นเวตบหน้าตบอะไรกัน
ตบได้ YouTube ตบได้
มึงตบปะล่ะ
ตบได้
ตบกูไม่อีดอกเอาอีเหี้ยเหี้ย
มึงก็มาดิ มึงไอ้ แห่นี่รถชนมึงซะ
บ้าเมื่อกี้ชนกูตึ้มพังเลย
รถพัง
ขากู ผมไม่ได้งงเล่นไวเล่นแล้วงงคนดูงงว่าแบบมันไวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
กูไม่ถ่ายยังจะมา
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะ
นี่บุ๊กกับคันเหี่ยวมาด้วยเป็นไง เฮ้ย อันนี้ต้องเด้งช่องขึ้นตรงนี้ป่ะส้มตันหมานรกแต่ว่าไม่ทำแล้ว
ไม่มีเวลาป้าป่าดูแต่ลูก
อ๋อภาคด้วยต้องภาคช่องนี้ต้องภาค
ไปเลย
ไปเลยเข้าไปข้างหน้าข้างหลังเดี๋ยวนี้
ไปเลย
ไอ้ส้วมไป
มึงก็ไปขึ้นรถไปเขาจะไปแล้ว
รอพี่แจ็คก่อนพี่แจ็คแวะซื้อไอ้นี่อยู่
อ๋อโอเค
แวะซื้อแบบปลา
โอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายแบบเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ถ่ายบ่อย
คั่ว สวัสดีจ้า
อันนี้ถึงแล้วกำลังเตรียมกับดักเพื่อที่จะไปโซดหนู ดูทุ่งนาข้างหลังนี่ซื้อมาเท่าไหร่พี่
ตอนนี้ประมาณ100 กว่าล้านนะ
อุ้ยร้อยกว่าล้านที่ซื้อมา
ถูกต้องซื้อใช้เงินตัวเองด้วย
โอเค
โอ้ยคุณยูรวย
อืม
โอ้ยดูบุ๊กโดนนิ้วเมื่อกี้เนี่ย
บุ๊กบอกไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเซ็นเซอร์เลยนะ
โอ้ยน่าจะ
โอ้ยดูบุ๊กนิ้วงอ
แบบ โอ้
อ๋อนิ้วงอ
เตือนพรุ่งนี้ว่าจะได้หนูไหม
100%
100% นี่ได้
ถูกต้อง
ไม่
โอ้ยตอบซื้อมาฮา
ไม่ 100%คือมือหาย
เช้าแล้วเด้อครับเช้าแล้วเด้อครับ เซียนเช้ายัง
ไม่เช้าเที่ยงแล้ว
อ๋อเที่ยงแล้วเนาะมันเวเที่ยง ทำไมครับ ให้ทำอะไรแล้วดิเล่นเกมเล่นอะไร
เคยเล่นอย่างอื่นแล้ว
เล่นอะไรวะ
เล่น
เสียงเป็นไรอ๋อนี่เสียงแหบนะครับเพราะว่าปกบัญชาเยอะ
ที่มันเป็น auto-tune เลย
อ๋อไม่ auto-tune
ทำให้เสียงเหมือนสลัน
จริงเหรออ่ะร้องเพลงสลันเพลงหนึ่ง
ในถนนที่ว่างเปล่า
พอ
พอดีผมมากินน้ำน้อยแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอนะก็เลยซอยคีที่มาลี
อุ้ย
คุณแม่ครับ
นะฮะ
แม่อาบน้ำเนี่ยครับ
แม่น้ำยังครับ
โอเค
โอเคครับ
ผมก็ยังไม่อาบเหมือนกันคุณแม่
เฮ้ย TikTok คลิปเมื่อคืนแตกแสน
อ้าวบอกแล้วมันมาคนชอบจริงๆพูดอะไรไม่รู้เรื่องรู้อะไร
ใช่
อันนี้โจอี้ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวหนึ่งสองสาม
แป๊บเดียวนะ
โอเค
โอเคพอแค่นี้แค่นี้เดี๋ยวตื่น
โอ้โหเยี่ยผมมึงนี่ไม่เป็นสภาพเลยนะ
<laughs> ผมแบบทรงแบบไม่ดีไงแบบว่าเพิ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออกูเชื่อแล้วแหละ ส้มตัน ทำไมชอบเห่าเพราะอะไร เพราะว่ามันเซียนเห่าใช่ไหมหรือว่าเซียนอะไรทำไมถึงชอบเห่าคุณลุงที่มาส่งของส่งอะไร เพราะว่าอะไรลุงผมไม่อยากเข้าที่มันเอาเสียงไม่ได้
โอ้โหเสียงก็ซางคือทำเสียงสองอีก
ตอนนี้บุ๊กคุยกับแฟน
นี่แหละอย่าอะไรเลย
เออเคยกับแฟน
คุยกับแฟน
อะไร
ปกติ
ปกติ
ไม่เคยคุยกับแฟนก่อน
ไม่มีแฟนไม่มีอะไร
ใช่
ไม่คุยกับแฟนดูดิ
อะไร
วันนั้นผมเห็นเขาไปถ่ายในลิฟต์กัน
โอ้โหถ้าว่า
ไหนลองเปิดเสียงได้ไหมให้สัมภาษณ์เขาได้ไหม
เสียงอะไรสัมภาษณ์
เอาไม่เอา
ออกช่อง
เอาช่องไง
จืดจาง
ฮัลโหลมีคนจะคุยด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อเจจืดจางค่ะ
อ้าวสวยแล้ว
ว้าวสวยแล้ว
ไม่ต้องมาทำเป็นชื่อเหมือนกันไม่ต้องฟอร์มไม่ต้องอะไรชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่บอก
อ้าว
อ๋อเอาไม่บอกทำอะไรอยู่ <laughs> เอาบอกชื่อไม่บอก
โอเคให้เขาคุยกันนั่นแหละมึงไปยุ่งอะไร
โอเคครับครับ <laughs> ไปเสียกเขาทำส้นตีนอะไร ไปครับตอนนี้ก็ เริ่มไป let's go
เราไปดูฉากหลังกันนะฮะเบื้องหลัง
เอ้ยฉากหลัง
โปโปคอมาเลย
ใส่คอใส่อะไรไว้
ใส่คอเลย
ใส่คอใส่หน้าเลย
อะไรวะ
วันนี้เรามีนอนนาด้วยไหม
เอ้ยนอนนาวเนี่ยใช่นี่มาดูนี่ขับคันนี้ไปอัดสี่
ในเบื้องหลังเส้นใจเพิ่งปิดคลิปไปเสร็จแล้วในซากที่เรากระซวกกันไป
เพิ่ง จะสวกกันไปดูจากปากดิ แซ่บอ่ะดูดิแล้วทำไมเสียงเป็นไร
เสียงก็เสียงแหบไงมึงไม่เห็นไง เสียงกูแหบขนาดเนี้ย
เป็นทำอะไรมา
กูไปร้องเพลงกับมึงอะไร
โอ้โหยูต้องพูดดีกว่าว่าเนี่ย โอ้โหดับเสียบแบบนี้
เบื้องหลังแดกเหล้าสี
เบื้องหลัง
อ๋อ
เบื้องหน้าแดกเหล้าขาว
อ๋อเบื้องหน้ากินแล้วขาวกัน
กินจนแบบ
เฮ้ยกินอะไร
กินจนสางแล้ว
โอ้โห
จากเมื่อกี้นี้ปิดคลิปแบบเซียนเตยใช่ไหม ถ้าสมมติแบบปิดคลิปแบบแจ็คแป๊บโฮพี่ไปหาหนูมาแล้วปิดคลิปแบบแจ็คแป๊บโฮ จะปิดแบบไหน
ไม่เปลี่ยน
อ้าว ไม่ปิดเหรอพี่
ไม่เปลี่ยน
ไม่ปิดนิดนึงพี่นิดนึงอะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
นิดเดียวนิดเดียว
นิดนึงเพราะจะจบแล้วไงเพราะถ่ายมาทั้งวันแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ปิดสองครั้งอะ
ไม่เอาไม่เอา
แจ็คแป๊บโฮปิดคลิปไหมครับพี่
ไม่ปิด
ปิดแป๊บเดียว
ปิดทำไมอ่ะ ไม่ไป
แป๊บเดียวพี่แป๊บเดียวจริงๆ
ไม่ปิดไม่ปิด
คืออันเนี้ยคนดู
อ้าวคนที่ชอบอะไรเงี้ย
คน
ไม่เอาไม่ปิด
นิดเดียวพี่
น้ำจะกินข้าวอย่ายุ่ง
โอเค นิดนึงพี่นิด
รอนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งพี่แจ็คจะปิด
ไม่ปิดอยู่แล้วไม่ปิด
อ๋อนิดเดียวพี่นิดเดียวนิดเดียวแบบ ใครที่ชอบแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
พี่แจ็คไม่ปิดนะตอนนี้กูปิดเองก็ได้